วันนี้เราจะมาทำลายล้างโลกและดวงดาว ใน map ที่ชื่อว่า Planet Destroyer เราหันไปทางขวา ซ้ายมือของผมนั้น มีดวงดาวที่กำลังโกรธอยู่ดุมากหน้าตาเข้มเครียด ด้วยปืนอันเล็กอันนี้ นี่เนี่ยเลือดเขามีอยู่ 25 ยิงไปทีละหนึ่ง เป็นไงเจ้าดวงดาว Fire Planet ทำลายแล้วผมได้เงิน แล้วก็มีดวงดาวใหม่ โอ้ อันนี้น่ารักไม่กล้ายิงเลยเนี่ย มีเลือดอยู่ 10 ขอโทษนะนาย ขอโทษนะ <laughs> Earth Planet เอานี่ Earth เหรอ เขาบอกว่าให้เก็บเหรียญให้ได้ 250 เหรียญ ต้องพังดาวกี่ดวง Earth อีกแล้ว Earth เป็นหน้ายิ้ม โลกที่มีความสุข เอานี่อะไรอ่ะ อันนี้ Water เหรอ อันนี้เหมือน Earth มากกว่านะ อีกนิดนึงฮะ 219 ถึงยังได้เรียบร้อย ไปเปิด basic capsule คือผู้ช่วย โอ้โห หน้าตาโหดๆทั้งนั้น เจ้า noob ต่อไปเปลี่ยนไปเลเวล2 เปลี่ยนตรงนี้ เรียบร้อยเลเวล2อ๋อ ดาวก็จะเก่งขึ้นใช่ไหมศัตรูจะเก่งขึ้น โอเคหมดแล้วใช่ไหม tutorial แล้วผู้ช่วยอยู่ไหน ผู้ช่วยเดี๋ยวนะ ที่ได้มา อ๋อ อยู่ตรงนี้ เจ้า noob บวก1 1 DPS อ๋อเขาก็ยิงให้ เราไม่ต้องยิง <laughs> หน้าตาแบบมีความสุขมาก เหมือนได้แกล้งโลก อ่ะ สู้ไปนะ สู้ไปนะ โอเค เรียบร้อย อ๋อ มีเพชรด้วย มี gem ด้วย gem ไม่ทำอะไร เอาละในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องทำลายล้างโลก เพราะฉะนั้นเราจะเสียเวลาอยู่ทำไม เป็นอีเวนท์ที่เราสามารถใช้แคปซูลในการเปิด ซื้อแคปซูลได้ วันนี้เราจะพังโลกให้หมด พังดวงดาวให้หมด เปิดมาเลยครับ 3 อัน เป็นอีเวนต์แคปซูล โอ้โห ซ้ำกันหมดเลย 37% ผู้ช่วยคูณเท่าไหร่บวก 500 ใส่ได้ 3 ตัวฮะ เจ้า noob กลับไปก่อนเลยนะ ขอบใจมาก 3 ตัวพอดี พังไปเลยดีมาก มีแม่เหล็กไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ร้านค้า ขอแม่เหล็กก่อน เก็บเหรียญอัตโนมัติมันน่าจะมีนะอู้อันนี้เป็น Exclusive ฮะ 75 250 2 อันนี้ส่วนที่เราใช้อยู่ไม่ได้นะ แต่อันนี้ 1,600 ราคา 1,999 Robux แต่เดี๋ยวก่อนซ้ายมือนั้นมีลดราคา ซื้อ game pass ทุกอันลดราคา 20% พูดเป็นเล่น <laughs> อย่าหลอกกันนะ โอ้ จริงด้วย แล้ว Exclusive ไม่ได้ครับ <laughs> แต่ทุกอย่างได้หมดเลย คูณ2 damage คูณ2เหรียญ auto click นะครับ ใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีก 4 แล้วก็เพิ่มโชค 2 อันที่เก็บสัตว์เลี้ยง เปิดสัตว์เลี้ยงเร็ว สัตว์เลี้ยงเป็น rainbow นะครับ ยิงแบบ double คูณ2 gem โอ้โห boost ไปด้วยเลย เราจะเคลียร์ได้ไหม game pass ทุกอย่าง ถ้าอย่างนั้น Death Star มา 1,999 Robux 1,600 DPS โอ้โห อ๋อมันเป็นดวงดาวอู้ดวงดาวยิงอย่างนี้เลย แล้วก็ next level ใช่ไหมเลเวลต่อไปเลเวล3ปลายทางอยู่ตรงไหนเราอยากรู้ อันนี้ที่อัปเกรด อัปเกรดอะไร ใช้ gem อัปเกรด gem เรามีอยู่300กว่า อันนี้คือตัวคูณ gem อัพได้แค่1อันนี้ตัวคูณเหรียญ อันนี้คูณอะไร XP ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม damage การยิง มันไม่มีแม่เหล็กนี่แหละ น่าจะมีแม่เหล็กนะ มีบอสด้วย ไหนบอส ไหน นี่เหรอ ดาวเป็นสีดำ พลังเท่าไหร่ อ้าวมีสีขาวด้วย ดูไม่ทัน ผู้ช่วยเราเก่งเกินไปหรือเปล่า ดูอะไรไม่ทันเลย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพวกนายหยุดก่อนได้ไหม stop ก่อนอะฮะ Dark Planet อันนี้คือ Light Planet จะแนะนำอะไรเยอะแยะ tutorial ปิดได้ไหม โอเค เปิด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 แล้วก็มาตรงนี้ Rebirth ต้อง Rebirth ด้วยเหรอ Rebirth ได้เพิ่ม damage ของ unit เพิ่ม damage การยิงแล้วก็เพิ่ม tier ในการอัปเกรด Rebirth ไป Rebirth อีกทีหนึ่งเก็บเงินใหม่โอเคครับ unit Equip Base มาใส่ทั้งหมด ใส่ได้ 7 ตัวครับ โอ้โห ดวงดาวอันนี้คือเก่งมาก อันนี้คือ Rainbow Golden ตู้ craft สัตว์เลี้ยงใช่ไหม แล้วก็ Rebirth อะระบบไม่มีอะไรมากไม่ซับซ้อน next level ขั้นต่อไป อ๋อ คือเราต้องปลดล็อก Void Planet ปลดล็อกระดับก่อน เลเวลคือระดับที่ปลดล็อกตู้ได้ ตู้สัตว์เลี้ยง ปลดล็อกไปเรื่อยๆ เข้าใจ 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 มีไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ฮะ Ice Level เราอัปเกรดเรื่องการคูณดีกว่าฮะ คูณเหรียญครับ คูณเหรียญคูณ gem มา เพิ่มโชคไม่ต้อง เนี่ยยิงสบายเลยฮะ ทีเดียว ดวงดาวของเราจัดการทีเดียว ที่มันช้าก็คือดาว spawn ช้าขึ้นมาช้า เราได้แสนเหรียญแล้ว rebirth ดีไหมอ่ะ rebirth ไป ทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันยาก rebirth ไปก่อน ฮะ gem คืออะไรอ่ะ อ๋อใช้ gem เหรอ อ๋อใช้ 1,000 gem ผมนึกว่าได้ 1,000 gem ไม่ใช่ ใช้ 100,000 เหรียญกับอีก 1,000 gem ฮะ ดวงดาวดวงดาว ถ้าเรายืนตรงนี้ล่ะ เออ ตรงนี้ดีกว่า มี quest รับมา รับมา รับมา1,000 gem มา rebirth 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 ครับผม เรียบร้อย เป็นขั้น advance อ๋อ มีบอกระดับฮะ เลเวล เลเวล5เลเวล10เลเวล20เลเวล30โอ้โห40 50โอ้ไปไกลมาก64เลเวล อย่างเยอะ ถ้าไม่ rebirth น่าจะไปช้า น่าจะไปยาก กลับมาที่บอส next level ไป น่าจะมีปุ่ม auto นะ มีไหม auto next level rebirth 3ครั้งได้ auto next level โอเค300,000เหรียญกับ 2,500 gem rebirth ครั้งต่อไป โอเคครับ เราจะได้ auto next level ไม่ต้องไปวิ่งกด auto เอง ฟาร์มเองได้ มันก็จะเร็วขึ้นเยอะ อัปเกรดตัวคูณ gem อีกขั้นหนึ่ง450 ตัวคูณเหรียญไม่พอ โอเค ทะเลทราย ดาวทะเลทราย ขอ gem เยอะๆหน่อยต้องการ gem 2,500 เหรียญพอแล้วเหรียญพอแล้วฮะอย่างนั้นมาเปิดได้ไหม เปิดผู้ช่วยหน่อย ผู้ช่วยโซนนี้เปิดมาครับ โซนทะเลทราย ได้เป็น golden ใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ บวก30โอ้โหคนละเรื่องเลยอีก3ตัวมา อู้เมื่อกี้ อู้ ตัวไหนอ๋อ <laughs> นึกว่าตัวดีกว่าไม่ใช่โอ้บันนี้ก็250แล้วนะฮะอันนี้500ครับเป็น golden ได้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยครับเก็บ gem ก่อน โอเคได้แล้ว อยู่ไหนนะ rebirth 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 ครั้งที่3โอเคครับ ครั้งต่อไปใช้1,000,000กับอีก 10,000 gem ฮะแต่ว่าตอนนี้เราสามารถ auto ได้เดี๋ยวนะอัปเกรดก่อน เหลืออีก500เหลืออีก500อัปเกรดอะไรได้บ้างอัปเกรด XP แล้วกันเร็วได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ damage ด้วยเอาละครับทีนี้เราสามารถเปิด auto next level ได้ auto next level เปิดเลย ไปอย่างเร็วอ๋อมี Air Planet ด้วยเมื่อกี้ ไม่เคยเจออ่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ขอเคลียร์ก่อน ได้น้ำยามาเพียบเลยฮะ น้ำยา boost ได้มาเพียบใช้ไปเลยเพิ่มโชคด้วยอ่ะ เอา gem อัปเกรด น่าจะต้องเพิ่ม XP ก่อนฮะเพราะว่าเลเวลขึ้นช้า XP มันจะได้เปลี่ยนอันนี้ได้เร็วไง เปลี่ยนเลเวลต่อไป แล้วก็เพิ่ม gem ใช้ 1,200 เพิ่มเหรียญเหรียญไม่ต้องมั้ง เหรียญไม่จำเป็น ต้องการ gem อัปเกรดตัวคูณ gem ไป อ๋อคือ tier ในการอัปเกรดเนี่ยเป็นการปลดล็อกจากการ rebirth ถ้า tier ไม่ถึงก็คือมันจะเพิ่มขึ้นได้แค่ไม่กี่ขั้น ปลดล็อกการอัปเกรดขั้นต่อไปด้วยการ rebirth ฮะ มาถึงอ่ะโอ้อะไรเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้เหมือนจะเป็นดาวดวงใหญ่ ตรงนี้คือ Shell Planet ใต้น้ำใต้น้ำโลกใต้น้ำ มีเปลือกหอยมี ocean มี aqua นะฮะ มีน้องปลาด้วย ปลดล็อกมาอีกหนึ่งเหลืออีกตรงนี้ครับ1 2 3 4 5 6โอเค 8,800 ครับ อัปเกรดตัวเพิ่ม gem ได้อีกขั้นหนึ่ง เต็มแล้วต้อง rebirth ครั้งที่ 5 ส่วนอันนี้คือ level up ได้อีกใช้ 1,200 อัปเกรดเลยครับเต็มแล้ว เพิ่ม damage หน่อยโอ้ตอนนี้เป็นหมื่นแล้วฮะ ดวงดาว HP เป็นหมื่นแล้วครับแต่ก็ยังสู้ได้อยู่นะ ยิงได้เร็วอยู่ เหรียญมี11ล้านเหรียญ เปลี่ยนดาวแล้วครับโอ้ดาวตัวสลัด เป็นบอสโอ้โหไปเร็วมาก <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตรงนี้เป็นแมกมาฮะ ดาวแมกมาอ๋อนี่อ๋อมันมีบอสขั้นด้วยกว่าจะมาถึงผมว่าต้อง rebirth แล้วล่ะ มันเริ่มช้าแล้ว rebirth อีกครั้งหนึ่ง รวมเป็น golden ตัวนี้ใช้กี่ตัว อ๋อมีเปอร์เซ็นต์ใช้ 5 ตัวเพื่อการันตีใช้ 250 gem ด้วย การันตีเป็น golden ก็จะเป็น1,100ใช่ไหมใช่ฮะ1,100ยังไปไม่ถึงไหนเลยฮะได้มา 24,000 gem นะครับอัปเกรดผมว่าตัวที่มันไปช้าตอนนี้ก็คือตัวที่เป็นเลเวลนะครับนั่นคือ XP อัปเกรด XP ไปได้เลเวลเต็มตอนนี้ต้อง rebirth อีกขั้นหนึ่งถึงจะปลดล็อกได้ rebirth อีกสักทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาฟาร์มต่อ ก็น่าจะโอเคแล้ว ต้องการ 20,000 gem ส่วนเหรียญเท่าไหร่นะ เหรียญ15 ล้านโอเคครับ โอเค 20,000 rebirth สุดท้าย rebirth ไป ขั้นต่อไปใช้ 40,000 กับ 40 ล้านฮะเป็นแชมเปี้ยน ดูที่อัปเกรดแป๊บหนึ่ง ใช้ gem เท่าไหร่ ใช้ gem 16,000อัพได้แค่ขั้นเดียวเองเหรอ อ่ะโอเค กลับมาที่โลกของลาวาอีกรอบหนึ่งนะฮะมาอัปเกรด ไม่ rebirth แล้วนะสุดท้ายแล้ว อัปเกรดได้1ขั้น 16,000แล้วก็อันนี้โอ้ 25,000เลยเหรอเพิ่ม gem คือตอนนี้เนี่ยตัวคูณ XP อย่างเดียวเลยฮะ เพราะว่า gem ไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าเราต้องการเลเวลที่ขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เราต้องไปให้ถึงเลเวลขั้นสุดท้ายคือ50ใช่ไหม เลเวล50ตอนนี้จะ40แล้วอีกนิดหนึ่ง โอเค40เรียบร้อยฮะบอสโว้วมีปีกด้วย วู้สู้แป๊บเดียว <laughs> มาอีกดวงดาวหนึ่งอันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือเป็นแร่ใช่ไหมคริสตัลใช่ครับ คริสตัล โอ้บอสบอสบอส คริสตัลบอส เลเวล49นะฮะ50เรียบร้อยครับ โลกสุดท้าย Ice Level นะครับโลกสุดท้าย อันนี้ต้องเลเวล55แป๊บเดียว ใช่ไหม อ่ะมาเปิดดูก่อนอันนี้ใช้เท่าไหร่ ใช้1,200,000ใช้เงินน้อย มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ ผู้ช่วยในโหวตสุดท้ายโอ้บวก900เลยเหรอ อู้ เอาไปรวมเป็น golden ก่อน รวมเป็น golden ครับจาก900ก็เป็น1,800เก่งกว่าร้านค้าครับต้องมาถึงดาวดวงสุดท้ายนะฮะสลิงถึงจะเก่งที่สุด อัปเกรดตัวคูณเงินไป แล้วก็มีคูณ gem มีเพิ่มโชคเพิ่มโชค เพิ่ม damage หมดแล้ว เลเวล55ใช่ไหมปลดล็อกตู้สุดท้ายอีกตู้หนึ่ง อีกนิดนึงฮะ เลเวล56แล้วฮะตู้สุดท้าย เปิดสัตว์เลี้ยงตู้สุดท้ายมา ตู้ snowman พลังเท่าไหร่เอ๊ะเหมือนกันนี่ เหมือนกันนี่อ๋อแต่มี2ตัวฮะเพิ่มมา Legendary กับ Mythic ครับ มี Uncommon Rare Epic ที่เหมือนตู้นี้ ตู้นี้มี Legendary กับ Mythic นี่ไงมาแล้วตัวหนึ่ง Legendary Legendary อยู่ไหนอยู่นี่ 2,600 ฮะโอ้ นี่ตัวธรรมดานะตัวธรรมดา 2,600 Snowman เป็น Rainbow 2,800 เรียบร้อยฮะทำลายดาวทั้งหมดได้แล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ